เม็ด
ไหน มีคนมาช่วยอันนี้ คนมาช่วยทำให้ช้าลง <laughs> หมดแล้วนี่ไง หมดยัง นั่นไงนี่เห็นไหมเห็นไหม ได้ไงได้เต็มนี่เต็มเลยเห็นไหมเต็มเลยโอ้ไปเร็ว ระวังเหนียวยางระวังยางลูกระวังเหนียว วันนี้ไม่ได้คั้นนี่กับป๊าแม่มันติดมือป๊าแล้วอันนี้ ไอ้เมือก
ของเท็ดดี้ไม่ติดมือ
ก็ใช่เนี่ยป้าทูด้วยกัน
อันนี้แตก
แต่ไม่เอาเลยเหรอแตก
แตกก็เอาอยู่ บาด
อู้ระวังนะ จะบาดมือเท็ดดี้
อะไรบาดมือ
มีดไง
เท็ดดี้ก็ถือมีด ถือมีดนี่ไง ป้านี่ไงถือมีดนี่ไง
ครับ
ไม่อันตรายสักหน่อยมีดนี้
บักมี่ครับ แจ็คฟุต เท็ดดี้ชอบกินแจ็คฟุตไม่ชอบกินทุเรียนใช่ไหม
มีดบักมี่
บักมี่ ขนุน
ขนุน
บักมี่
บักมี่ ป๊า
ครับ
มีด แล้วก็อะไร ขนุน
ขนุน บักมี่
บักมี่ มีดบักมี่
บักมี่ขนุนก็ใช่บักมี่ก็ใช่อันเดียวกันแล้วก็ถ้าภาษาอังกฤษล่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเอ่ยภาษาอังกฤษนะ แจ็คผู้ค้ายักษ์ใช่ไหม เรียกว่าอะไร แจ็คอะไร แจ็คอะไร ไม่พูดเลย ภาษาอังกฤษเรียกว่า
แจ็คแจ็ค
เรียกว่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์
แจ็ค
แจ็คอะไร
แจ็ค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 
แจ็คอะไร
แจ็ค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  แจ็ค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  หยิบออกมาให้ดูหน่อยหมดแล้ว
นั่นเหรอ อ้าว ไป
อันนี้โคตรเกลียด ครบแล้ว เม็ดตัวติดดอกน่ะ
ครบเลยเหรอ
เสร็จแล้ว
นี่มันปิดประตูห้องลับเทดดี้อะลูก เดี๋ยวมันตีต้นไม้หักนะ ประตูจะหักเขาน่ะ
ตีต้นไม้หักเหรอ
ใช่ ประตูจะหักครึ่งเลย เฮ้ยปิดแล้วลูกปิดแล้วเร็ว
ไม่ใช่ ไม่ได้โดนต้นไม้
เหรอโดนอะไรอ่ะ
มันก็ติดเหล็กเฉยๆ
อ้าว
เฮ้ยเห็นไหมมันสั่ง ป๊าผมคิดว่าไม้นี้มันตกแต่งได้
อะไรลูก เอาสินะครับวู้ปาติโทไหมน่ะ ปาติโทไหม
ไม่
โอ้ รากใหญ่นะไม่ใช่รากเล็ก ปาติโท หรือเปล่า
ไม่ใช่รากเยอะเลย รากเยอะก็ปลาโท
นั่น ปาโท <laughs> รากไม่เยอะนี่ไม่ปาติโทเลยเนาะ
ใช่
<laughs>
ลาก